วัวตัวเล็กมีแผลด้วย เนี่ย หมากัดหรืออะไรเนี่ย วันนี้มาถ่ายทะเล นาเกลือให้ดู ที่เห็น ผู้คน เล็กๆที่มีกระมังใบหนึ่งนั่นคือ เขาลงหาปูนะคะ เขาลงข่ายปูไว้อะค่ะ ปูทุกชนิดค่ะ นี่คือบริเวณวัดจิตตภาวันนะคะ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ นู่นน่ะลงเยอะเลย เนี่ยถ้าน้ำลดถึงนู่นเลยเรือลำนี้ลงไปนู่นไกลๆ นั่นคือบริเวณหาหอยตลับค่ะ จะมีผู้คนมามากมายเลยค่ะ มาทุกสารทิศมาหาหอยตลับ หาหอย ดูลงหาปูแล้วน้ำไม่ลง